วิธีแก้ง่วงของพระพุทธองค์ สมัยที่พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณ ป่าเพสกะลามฤคทายวัน ใกล้ สุงสุมา คีรีนคร แคว้นภัคคะ สมัยนั้น พระมหาโมคคัลลานะ นั่ง ซึมเศร้าอยู่ ณ บ้าน กัลวาน มุตตคาม แคว้นมคธ พระผู้มีพระภาคทรงทราบอาการ ของพระเถระอย่างละเอียด ด้วย ทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ จึงได้เสด็จไป ปรากฏพระองค์ เฉพาะหน้าของท่านทันที แล้วตรัส อุบายแก้ง่วง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เมื่อมีความ จำได้อย่างไรอยู่ ให้ทำความ ง่วงครอบงำหายได้ ก็พึงใส่ใจใน ความจำนั้นให้มากๆ สอง ถ้ายังไม่หายง่วง ก็ให้ตรึกตรองพิจารณาธรรมตามที่ตนได้ฟังมา ได้เรียนมา สาม ถ้ายังไม่หายง่วง ก็ให้ท่องจำหัวข้อธรรมตามที่ได้ฟังมา ได้เรียนมาแล้วโดยพิสดาร สี่ ถ้ายังไม่หายง่วง ก็ให้ย้อนหูทั้งสองข้าง และเอามือลูบตัว ห้า ถ้ายังไม่หายง่วง พึงลุกขึ้นยืน เอาน้ำล้างหน้า เหลียวดูทิศทั้งหลาย แงนดู ดาว นักขัตฤกษ์ หก ถ้าไม่หายง่วงก็พึงระลึกถึงแสงสว่างให้มากๆ คือ การทำให้จิตเกิด ความรู้สึกว่า กลางวัน กับกลางคืน นั้นเหมือนเหมือนกัน เจ็ด ถ้ายังไม่หายง่วงก็พึงเดินจงกรมกำหนดจิต สำรวมอินทรีย์ ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ไม่คิดไปภายนอก แปด ถ้ายังไม่หายง่วง พึงเอนตัวลงนอนอย่างมีสติ สัมปชัญญะ หมายใจว่าจะลุกขึ้น พอตื่นให้รีบลุกขึ้น ด้วยความตั้งใจว่าจะไม่แสวงหาความสุขจากการนอน ความสุขจากการนอนและความสุขจากการเคลิ้มหลับ